อานิสงส์ ของการให้ทานนั้น มากหรือน้อย ขึ้นกับ4เหตุปัจจัย ผู้ให้และผู้รับบริสุทธิ์สองฝ่ายไหม หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายหรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับ หรือบริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับไม่บริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้อย่างนี้ แต่จะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดอยู่ที่การวางจิตถูกต้องไหม ละความตระหนี่ ละความตระหนี่ทรงอธิบายขยายความไปอีกคืออะไร พระองค์บอกว่าให้แล้วไม่คิดจะเอาคืน อีกมุมหนึ่งคือให้ของที่ให้ได้โดยยาก สมัยพระองค์เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระมหาสุทัศนะ พระองค์บอกเวลาพระองค์จะให้อะไรใครพระองค์จะให้แต่ของที่พระองค์ชอบ ง่ายไหมที่เราจะให้ของอะไรใครแล้วคือสิ่งที่เราชอบ